ฟังลองฟังล่าตะก่อนเนาะค่ะเนาะจังคอยอำลาผ้าจากกันไป โอ้ยละนอ ลาว่าป้าเอ๋ยเพิ่นว่าป้าห้องหาว ตกถึงข้าวที่ได้ ห่าง ลาว่าป้าเอ๋ยเพิ่นว่าป้าเด้อห้องปางเพิ่นว่าป้าเด้อห้องปาง สิไล ลาง ท่านผู้ฟังสิไล ลาง ท่านผู้ฟัง ดังแห้งแห้ง โอ้ยนอโอ้ยนอ โอ้ยลันนา เอามาบาดนี้จังมาสมควรแล้วการทางลำจะได้จากภาคพ่อแม่พี่น้องลุงป้าท่านผู้ชม ขอลาเด้อผัวดอกอมผู้สูงกินน้อหอมไก่ พวงมาลัย ที่เคยหอมมอมยีนางศิลาแล้ว และก้อนสิไลลาแก้วปล่อยเนียนคำแท้ โอ้ยเจ้าผู้น้อยดองแดงขีดน้ำน้องแม่นแน่เด้อ แล้วมาบาดนี้ฉันจักแถมพรให้ สาธาเท ผู้แจกจ้า สิแถมพรให้เจ้า ศรัทธาไทยให้อยู่ดี คุณพ่อคุณแม่เอ๋ยเจ้าทำบุญมือนี้ให้มีแต่ความสุขเด้อแม่เด้ออันตรายภัยทุกข์อย่าได้มีน้องมาไกล ลานมาโลค่าไข่ ให้นี่นอเบาสู้ โอ้ยความศัตรูพยาธิให้อย่ามาไกลให้หลีกหนีเจ้าบุญบุญมือนี้ให้มีแต่ความสุขสนุกกินสนุกทานวานตะเงินนอใบรอย ละให้เจ้ามีคอยคาง ถ้าตาไม่ใส่ สวง สิไปเหนือล่องใต้ให้ไปได้อย่างสบาย ซาตาตกข้างซ้ายให้อันไว้มานำเปื่อเด้อแม่ดองยามเจ้าไปทางเหนือให้บุญโส โยคำละให้บุญนำนอคำ ซอย ทำบุญน้อยให้ได้หลายละให้สมหมายมาดมุ่งศรัทธาเจ้าปรารถนา ละขันเจ้าคิดสิค้าหากำไรให้ได้ง่ายผลที่รับก่อยได้กำไรนั่นแม่นลืนทุนอันกองบุญเปรียบคือเงาเทียมเนื้อ ละให้คือ เจ้าเทียม ฟ้า สาธุเด้อ ดวงวิญญาณผู้ที่ตายขอให้ไปอยู่ยัง เมืองฟ้าสู่สวรรค์และจังมาเมื่อนี้นั่นสิได้จากนอกันหนีให้สุขชีมีเช โอ้ยมีเช โอ้ยผู้สุคนเจริญยิ่ง แล้วว่าสาธุ สาธุ สาธุเด้อ คุณพระพุทธคอยมาบังหลังเด้อแม่เด้อคุณพระธรรมขอให้มาบังหน้าคุณครูบายปกเกล้าคุณพระเจ้าให้อยู่หัว อีกผัวเมียเคยเกี่ยวให้เป็นผัวเมียแก้วผัวเมียเดียวเกี่ยวอัง ลา โอ้ยบ่บะแรงคำเศร้า ซุ่มเจ้าให้มังมนให้เจ้ายืนยาวมันพันปีอย่าได้ลาวันมาตาเจ้าอย่าเศร้าความเท่าให้เลีกนี้ แล้วมาบาดนี้ฉันจักจำพรให้ สาตาเท ทุกคงฟ้า ทางบ้านเหนือบ้านใต้ผู้มาล้นแม่นดังออง ละทางพ่อครัวแม่ครัว ฉันนี่ยังคืดพ่อได้กินน้อมแกงหวานบัดนี้ฉันสิลาเมือง ให้อยู่ดีมีแหง ลา แล้วหมอลำลำมาจนแจ้งแสงตะเวนสิพ้น สอง ลาลาก่อนเด้อ ลาลาก่อนเด้อ บัวริมบึงขอลาพวกเด้อพี่น้อง เอ้ย สิเมื่อบาง แม่นก่อนหน้ามีงานนา แม่นอย่าลืมเด้อยายเด้อ โอ้ยนอ โอ้ยนอ โอ้ยลันนา ก็ขอพี่แม่พี่น้องทุกผู้ทุกคน ที่ชมลั่นทุ่งทีวีบ่ว่าอยู่ทางบ้านหรือว่าอยู่ทางอำเภอใดจังหวัดใดเนาะค่ะก็ขอให้อยู่ดีมีแห้งสุผู้ทุกคน นอนหลับก็ให้ได้นอนเงินหมื่นนอนตื่นก็ให้ได้เงินแสนแบนมือไปให้ได้แจมมณีโชคโรคหายามาพานม่านหายามาพาสุขสมหวังจะตั้งมีใส่สุผู้ทุกคนค่ะ ปนี้ก็เตยล่าผู้ละก่อนสองก่อนเนาะแม่เนาะก่อนสิอำลาผ้าจาก
18 หมู่ที่ 13 ตำบลแพง คือบ้านพักนักแสดงแชมป์หมอลำอันดับหนึ่ง ขอบคุณเจ้าภาพที่มีใจยังคิดถึง แชมป์หมอลำอันดับหนึ่งบัวริมบึง รุ่งลำเพลิน 043 เบอร์โทรจำไว้ให้ดี 776 104 โทรสอบถามกันดูก่อน
มีงานครั้งใดได้ลูกหลานมาแน่นอน มีงานครั้งใด ได้ลูกหลานมาแน่นอน
บัวริมบึงจะลาก่อนขอให้เจ้าภาพจงเจริญ
เอาละลาลาลา เอาละ ลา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 ฉันขอลาพวกญาติพี่น้องให้สุขสมดังใจปองอย่าบ่นอย่ามองก็ให้ร่ำรวยเพ่งปรังสวยสวยก็ให้ร่ำรวยทรัพย์สินทอง อย่ามนอย่ามองก็ให้สมปองทุกคนเจริญก็ให้สมหวังทุกคนเจริญขอให้เงินไหลเข้ากระเป๋าของเจ้าจนทองในตรงให้มีตั้งแต่แบ่ง แรงเต่าอยู่สบายขอลาก่อนนะคุณนายขอลาก่อนนะคุณนายพ่อค้าแม่ขายตลาดเต้าเลงขอให้อยู่ดีมีแหงขอให้อยู่ดีมีแหงพ่อค้าขายแรงรับจ้างรับบายจะอยู่แห่งไหนก็ให้เจริญจะอยู่แห่งไหนก็ให้เจริญขอลาก็เด้อเด้อค่ะขอลาก็เด้อเด้อค่ะลาพวกตาท่าทุกท่านทุกท่านให้ฝากผลงานไว้เนี่ยเด้อจ้าลืมนาให้ลืมนั่นนาอย่าสู้ลืมโอ้ยบัวริมบึงขอฝากนำไว้ มีงานยามใด ให้ไปจ้าง
สมควรแล้วนะแฟนาสมควรแล้วนะแฟนาหมอลำขอลาบอกว่าบ๊ายบายขอลาทั้งหญิงและชายขอลาทั้งหญิงและชายยกมือบ๊ายบายบอกว่าลาก่อนเป็นหมอลำเพลินลำเรื่องขอลาเป็นหมอลำเพลินลำเรื่องขอลา เอาลาลาลากันทีเอาลาลาลากันทีขอให้โชคดีเถิดนะแฟนาเสียงจากหมอลำบรรณาเสียงจากหมอลำบรรณาโชคดีเถิดนาคอยฟังกันใหม่หากสนใจผมขอขอบคุณสนใจผมขอขอบคุณ ขอลาคนดื้อท่านขอลาคนดื้อท่านคนฟังถึงน้อยถึงใหญ่ คนฟังถึงน้อยถึงใหญ่จากกระจากแต่ใจส่วนหัวใจหมอลำฝากไว้หัวใจนักแสดงฝากไว้ไปแล้วคงเต้าคืนคงได้วนจะมาพอวนได้มาพอเจอกันนอกครั้งอีกเทือลาเมื่อเฉพาะมือนี้งานหน้าค่อยพบกันดอกนาลงก่อนขอพรหนาลงก่อนขอพรหนามันหมดเวลากระบวนแล้วหมอลำขอลาสิเมื่อบานเน
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล 0%
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข 089 200 9988
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่